ขณะนี้สหรัฐมีสัญญาณชัดเจนว่ากำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการโจมตีอิหร่านภายในไม่กี่วันข้างหน้า แม้เป้าหมายทางทหารจะสามารถคาดเดาได้ไม่ยาก แต่ผลลัพธ์ของปฏิบัติการทางทหารกลับไม่อาจคาดการณ์ได้ ดังนั้นหากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในนาทีสุดท้ายกับกรุงเตหะรานได้สำเร็จ และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจสั่งการให้กองทัพสหรัฐเปิดฉากโจมตี คำถามสำคัญก็คือ โลกจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ใดต่อจากนี้ นักวิเคราะห์ได้ประเมินออกมาเป็น เจ็ด ฉากทัศน์ โดยฉากทัศน์ที่หนึ่ง นักวิเคราะห์ประเมินว่าสหรัฐอาจเลือกใช้การโจมตีแบบจำกัดวง และเน้นความแม่นยำ โดยอาจใช้กองทัพอากาศ และกองเรือรบโจมตีเฉพาะจุด มุ่งเป้าไปที่ฐานทัพของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม หรือ ไอ อาร์ จี ซี กองกำลังบาซิช ฐานยิง และคลังเก็บขีปนาวุธ รวมไปถึงโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน เป้าหมายคือทำให้ระบอบการปกครองที่อ่อนแออยู่แล้ว ล่มสลาย และเปิดทางสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตย แต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่า นี่คือฉากทัศน์ ทุ่งลาเวนเดอร์ หรือสถานการณ์ในอุดมคติที่มีโอกาสเกิดขึ้นต่ำมาก โดยบทเรียนจากอิรักและลิเบียชี้ให้เห็นว่า แม้การแทรกแซงจากตะวันตกจะโค่นล้มระบอบเก่าได้ แต่กลับนำไปสู่ความโกลาหล สงครามการเมือง และความวุ่นวายสูญเสียที่ยืดเยื้อยาวนาน ฉากทัศน์ที่สอง ระบอบการปกครองของอิหร่านยังคงอยู่รอด แต่ถูกบีบให้ปรับนโยบายให้ประนีประนอมมากขึ้น ฉากทัศน์นี้อาจเรียกว่าเวเนซุเอลาโมเดล กล่าวคือสหรัฐใช้ปฏิบัติการทางทหารที่รวดเร็วและรุนแรง กดดันให้รัฐบาลอิหร่าน ลดบทบาทสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในตะวันออกกลาง ชะลอโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธ รวมไปถึงผ่อนปลนการปราบปรามประชาชนภายในประเทศ อย่างไรก็ตามโอกาสเกิดฉากทัศน์นี้ยังอยู่ในระดับต่ำมาก เนื่องจากผู้นำอิหร่าน ยืนหยัดต่อต้านแรงกดดันจากภายนอกมายาวนานเกือบ สี่สิบเจ็ด ปี และแทบไม่แสดงสัญญาณใดว่าพร้อมจะเปลี่ยนทิศทางนโยบายในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ ฉากทัศน์ที่สาม ซึ่งนักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่าเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือต่อให้สหรัฐเปลี่ยนระบอบการปกครองได้ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย หากแต่ถูกแทนที่ด้วยรัฐบาลทหารแทน โดยแม้ประชาชนจำนวนหนึ่งอาจไม่พอใจรัฐบาลและออกมาประท้วงอย่างต่อเนื่อง แต่โครงสร้างอำนาจด้านความมั่นคงของอิหร่านยังคงแข็งแกร่งอย่างยิ่ง โดยกองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี และเครือข่ายความมั่นคงมีอิทธิพลครอบคลุมในทุกระดับ หากเกิดความโกลาหลหลังการโจมตี มีความเป็นไปได้สูงที่อำนาจจะตกอยู่ในมือผู้นำทางทหาร ซึ่งอาจจะนำไปสู่การปกครองที่แข็งกร้าวยิ่งกว่าเดิม ฉากทัศน์ที่สี่ อิหร่านตอบโต้ทางทหารอย่างรุนแรง อิหร่านประกาศชัดเจนว่าพร้อมตอบโต้ทันทีหากถูกโจมตี แม้ศักยภาพทางทหารของอิหร่านจะแตกต่างจากกองทัพเรือและกองทัพอากาศสหรัฐในเชิงขนาดและทรัพยากร แต่ทว่าอิหร่านยังคงมีขีดความสามารถในการตอบโต้ผ่านคลังขีปนาวุธและโดรนจำนวนมาก ซึ่งถูกซ่อนไว้ในถ้ำ ใต้ดิน และพื้นที่ภูเขาห่างไกล พร้อมสำหรับการโจมตีแบบฉับพลัน เป้าหมายอาจรวมถึงฐานทัพสหรัฐในบาเรน กาตาร์ และประเทศอื่นในภูมิภาค รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศที่ให้การสนับสนุนสหรัฐ เช่นอิสราเอลและจอร์แดน ยกตัวอย่างเหตุโจมตีโรงงานปิโตรเคมีของบริษัทซาอุดีอารามโกในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านสนับสนุนในอิรัก และได้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของโครงสร้างพลังงานภายในภูมิภาคเช่นกัน ฉากทัศน์ที่ ห้า อิหร่านอาจตอบโต้ด้วยการวางทุ่นระเบิดในอ่าวเปอร์เซียโดยเฉพาะบริเวณช่องแคบฮอร์มุส ช่องแคบฮอร์มุสเป็นเส้นทางขนส่งพลังงานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยน้ำมันราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก๊าซธรรมชาติเหลวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการขนส่งทางทะเลของโลกต้องผ่านเส้นทางช่องแคบนี้ หากอิหร่านตัดสินใจปิดเส้นทางเดินเรือ จะส่งผลกระทบต่อการค้าโลกทันที ราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้น เศรษฐกิจโลกจะสั่นสะเทือน และอาจนำไปสู่วิกฤตพลังงานครั้งใหญ่ ฉากทัศน์ที่ หก อิหร่านอาจจะโจมตีหรือถึงขั้นจมเรือรบของสหรัฐ โดยอาจใช้ยุทธวิธีการโจมตีแบบฝูง หรือ Swarm Attack ผ่านการระดมโดรนติดระเบิดจำนวนมาก เรือเร็วติดอาวุธ และขีปนาวุธเข้าโจมตีพร้อมกัน ซึ่งหากสามารถฝ่าระบบป้องกันของกองทัพเรือสหรัฐ และสร้างความเสียหายขั้นร้ายแรงได้ จะถือเป็นความเสียหายเชิงสัญลักษณ์ครั้งใหญ่ และอาจทำให้สถานการณ์บานปลาย จนยากที่จะควบคุม ฉากทัศน์สุดท้ายต่อให้ระบอบการปกครองอิหร่านล่มสลาย แต่ประเทศก็จะตกอยู่ในความโกลาหลอย่างเต็มรูปแบบ อิหร่านอาจเผชิญสงครามกลางเมือง ความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ และวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่ ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศเพื่อนบ้าน อย่างกาตาร์และซาอุดีอาระเบีย และสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วตะวันออกกลาง ทั้งนี้เมื่อวานนี้ศาสตราจารย์เจฟฟรีย์ แซคส์นักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์ความมั่นคงระดับโลกได้ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์อิหร่านโดยบอกว่าภัยคุกคามจากสหรัฐต่ออิหร่านในรอบนี้ไม่ใช่เพียงแรงกดดันเพื่อให้กลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาหากแต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ระยะยาวที่มีเป้าหมายชัดเจนนั่นคือการเปลี่ยนระบอบการปกครองอิหร่านซึ่งอิสราเอลผลักดันแนวทางนี้มากว่า สามสิบ ปีและสหรัฐดำเนินนโยบายสอดคล้องกับเป้าหมายดังกล่าวมาโดยตลอด โดยในการประชุมที่ดาวอสรัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนต์ได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าสหรัฐได้ใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจเป็นอาวุธหรือที่เรียกว่า Economic Statecraft ไม่ว่าจะเป็นมาตรการคว่ำบาตรการโจมตีทางไซเบอร์บ่อนทำลายระบบเศรษฐกิจอิหร่านกระตุ้นความไม่สงบภายในประเทศอย่างเปิดเผยซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนรูปแบบของสงครามลูกผสมที่ไม่ได้มุ่งสู่การเจรจาแต่มีเป้าหมายเพื่อโค่นล้มรัฐบาลอิหร่านโดยเฉพาะ เจฟฟรีย์ แซคส์เตือนว่าหากสงครามประทุขึ้นจริงความขัดแย้งจะไม่สามารถจำกัดอยู่เพียงในตะวันออกกลางเพราะอิหร่านมีศักยภาพในการตอบโต้สูงทั้งด้านขีปนาวุธพิสัยไกลอาวุธความเร็วเหนือเสียงและเครือข่ายพันธมิตรในหลายประเทศเขายังเตือนว่าการโจมตีอิหร่านอาจผลักให้เตหะรานตัดสินใจเร่งพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องปรามซึ่งจะยิ่งผลักโลกเข้าสู่จุดเสี่ยงสูงสุด ทั้งยังย้ำอย่างหนักแน่นว่านี่ไม่ใช่สงครามจำกัดวงแบบในอดีตแต่คือชนวนของวิกฤตระดับโลกที่อาจนำไปสู่หายนะด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและมนุษยธรรมในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน